มาสอนการแทนค่า x ในสมการฟังก์ชันนะ เริ่มเลยพี่นัทมีสมการ f(x) เท่ากับ root สองลบ x ส่วน x แน่นอนว่า f(x เนี่ยหมายความว่าเมื่อเราแทน x เข้าไปเนี่ยจะเกิดค่าใหม่ซึ่งก็คือ y นั่นเอง f(x คือ y อ่ะพี่นัทลุยเลย เอาลบสองแทนเข้าไปครับ
ตัวนี้ x เป็นลบสอง ตรงไหนมี x แทนลบสองให้หมด นี่
โอเคในรู้ได้เท่าไหร่
ลบเจอลบเป็นบวก สองบวกสองเก็บไปเลยนะฮะ ถอด square root ได้สอง
โอเค ส่วนลบสอง
คำตอบคือลบหนึ่งครับ
โอเค ถูก ต่อเลย x เท่ากับศูนย์
ตรงไหนมี x แทนศูนย์ให้หมด ก็ส่วนศูนย์
ส่วนศูนย์เป็นไง
นะครับ
ผิดกติกาทางคณิตศาสตร์หาค่าไม่ได้ ถูก ต่อเลยครับ ถ้า x เท่ากับหนึ่งแทนค่าเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น
ทุกที่ที่มี x แทนเป็นหนึ่ง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง square root หนึ่งก็หนึ่งส่วนหนึ่งยังเท่ากับ
โอเค
หนึ่งเสมอ
เป็นเท่ากับหนึ่งถูก และสุดท้าย x เท่ากับสามแทนค่าเข้าไปสิ
ตรงไหนมี x แทนสามให้หมด เอ้า ติดลบซะแล้วสองลบสามได้ลบหนึ่ง square root ลบหนึ่งอันนี้ไม่ใช่จำนวนจริง ไอ้ประกอบ
ไปเจอในจำนวนเชิงซ้อนนะ ถูกครับ แต่นี้ไม่ใช่จำนวนจริง เป็นจำนวนเชิงซ้อนนี่แหละ การแทนค่า x ลงไปในสมการ ขอบคุณพี่นัทมากครับ